สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับแม่นมกันค่ะ ทุกท่านค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ มากินแกงขี้เหล็กด้วยกันค่ะ แกงขี้เหล็กใส่อะไร เดี๋ยวไปติดตามดูกันเต็มฉบับนะคะ ไปเลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านทุกคน ตอนนี้หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้นะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่แอดได้ทำแบบนี้เนาะ ใส่ใบย่านางหรือใส่อะไรนะ ไปติดตามกันนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ ว่าแอดทำถูกต้องไหม ของพี่น้องภาคอีสานจะถูกต้องไหม ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย ขอขมากรรมไว้ตรงนี้ไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าแอดทำครั้งแรกค่ะ พอดีไปเห็นในยูทูบเขาเนาะ ก็เอามาทำตามแค่นั้นเอง แล้วเด้อ แกงผักขี้เหล็กเจ้า ใส่แคบหมูเจ้า แล้วก็มีตะเอียนเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายเจ้า มาเจ้า มีน้ำพริกตาแดง มีไข่นะเจ้า ก็มีข้าวสามสีตะเอียนเนาะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะ น้ำพริกก็บ่ต้องหยังสักอย่าง ตะอี้เด้อ ทุกท่านค่ะ มาค่ะ น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย วันนี้แม่นมจะมาพาทุกท่านมาทำแกงขี้เหล็กกันนะคะ แกงขี้เหล็กแบบประยุกต์นะคะ แอดก็ไม่เคยกิน ทางเหนือเขาจะแกงใส่แต่เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อควายนะ แต่วันนี้จะทำแบบอีสานนะคะ เขาแนะนำให้ใส่ใบย่านาง เราไปเห็นสูตรเข้ามาเนาะ เราก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมไว้ตรงนี้นะ นี่ก็ผักขี้เหล็กเนาะ สิ่งประกอบนะ แคบหมู วันนี้แอดจะแกงใส่แคบหมูเนาะ เครื่องเคียงก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีน้ำนะ แล้วก็ครกเขียงนะ เราจะหั่นนะ เราไปทำใบย่านางกันก่อนนะ ก่อนอื่นนะคะ แล้วเรามาติดตามผลงานว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครั้งแรกนะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่แอดทำนะคะ ครั้งแรกค่ะ แคบหมูก็นี่เลยค่ะ แคบหมูนะ ใส่แคบหมู ทุกทีเขาจะใส่หนังกันใช่ไหม แต่ไม่มีลูกโดด ไม่มีอะไรเหมือนเขา แต่เราก็แค่ทำประยุกต์เนาะ ครั้งแรกนะคะ เราก็ตั้งหม้อไว้แล้ว ลูกทุ่งเนาะ เตรียมพร้อมไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไป เราไปโขลกพริก แล้วก็ไปทำใบย่านางเนาะ ขยำใบย่านางกันเถอะ ต่อไปเรามาโขลกใบย่านางกันก่อนนะคะ หั่นใบย่านางนะ ครั้งแรกนะคะ เอ๊ะ ทำไงดี ทำยังไงดีเนาะ มา เราจะหั่นไปครั้งนี้ไหม เอา เดี๋ยวนะ ทีละอย่างเนาะ ประมาณนี้นะ ก็จะทำตรงนี้นะ เอามือเหี่ยวๆ หนังเหี่ยวๆ นี่แหละทำนะคะ ทุกท่านคะ ขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษนะคะ อ่ะ โอ้ยเนาะ โอเคนะคะ เราก็จะหั่นนะ น่าจะเห็นอยู่เนาะ ใบแก่ใบอ่อนนะคะ ไม่รู้เขาใส่มากใส่น้อยนะ แอดก็เก็บมาอย่างนี้นะ ครั้งแรกค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เราไปโขลกในครกเนาะ เรามีเครื่องปั่นแต่เราไม่ปั่นนะ เราจะไปโขลกในครก เราจะขยำเอาแบบลูกทุ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนมุมดีกว่าเนาะ เห็นตรงนี้นะ เห็นตรงนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยทำไปทีละอย่างละอย่างนะคะ โอเคค่ะ หั่น ตอนนี้เอาใบย่านางก่อนนะคะ ใบแก่ใบอ่อนไม่รู้นะ เขาเรียกอะไรนะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา ทำผิดทำถูกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทางอีสานเด้อ ขออยู่ทางเหนือเด้อ ข้าเจ้าเป็นคนเหนือนะเจ้า จะทำครั้งแรกนะเจ้า ผิดถูกก็ขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะ มีเยอะนะคะ ต้องใส่เยอะๆนะ เราทำไม่เป็นเราก็ต้องหั่นนะ ทำไปนะผิดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกท่านค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อใครที่เข้ามาอย่าหัวเราะกันเด้ออย่าหัวอย่าหัวเด้อเช่นน้องอาร์มนะน้องอาร์มนะน้องอาร์มนะ น้องอาร์มก็ขึ้นไลฟ์ได้ทุกท่านค่ะขอกำลังใจด้วยเด้อพี่น้องๆเราเนาะ ไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันเด้อขั้นต้นนะคะ ไปค่ะเสร็จค่ะ ไปค่ะเราพากันไปโขลกโขลกโขลกเนาะ อะไรสัมภาระอะไรเราเตรียมไว้หมดแล้วนะคะไปโขลกค่ะตรงนี้ค่ะก่อนอื่นโขลกใบยะนางก่อนนะคะเขาเอาน้ำใส่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะโขลกค่ะโขลกตรงหัวโต๊ะดีกว่านะหมุนมาตรงหัวโต๊ะนะคะตรงนี้หมุนมาหัวโต๊ะนะประมาณนี้นะอะไรก็ได้นะหมุนมาตรงหัวโต๊ะนะแอดจะทำนะคะครั้งแรกนะทำอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใส่น้ำใช่ไหม เราหยอดน้ำไปหน่อยได้ไหม ทำเป็น เพื่อมันจะไม่ได้กระเด็นเนาะ ผิดสูตรขออภัยเด้อ มันดูมันมั่นใจมันไม่กระโดดอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหลัง เอาน้ำใส่ไปเลยค่ะโอ้ยเนาะคิดว่าดอกไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ อ่ะประมาณลิตรหนึ่งเนาะจะโดยประมาณนะคะเราก็กรองนะคะเอากรองเอาแต่น้ำค่ะเนาะแต่ประมาณนี้นะคะ มาค่ะกรองค่ะกรองค่ะค่ะไปกรองน้ำใบยะนางกันนะคะ กรองน้ำค่ะทำยังไงต่อไปดูนะคะอย่างนี้ใช่ไหมเอ่ยใช่หรือไม่นะ ไม่มีผ้าขาวนะคะเราแค่ ครัวสมัครเล่นนะคะนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมเอ่ย โอ้โหเขาก็ไม่เขียวสักเท่าไหร่เราต้องเอามือขยำใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอเคสรุปแล้วน้ำลิตรครึ่งเลยนะคะ ลิตรครึ่งลิตรครึ่ง เนาะมือเราสะอาดแล้วเราเอามือเราขยำดีกว่านะ เอามือเหี่ยวๆขยำนะทุกท่านค่ะ ค่อยจะเอามือเหี่ยวๆค่อยขยำ น้ำใส่ไปลิตรครึ่งนี่นะคะนี่เลยค่ะโอเคนะคะน้ำค่ะไปไหนต่อไปเราไปหาเตาไฟค่ะมาค่ะแล้วก็ใบน้ำยานางลงไปต้มแล้วนะคะไปโขลกพริกต่อก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะไปค่ะไปโขลกพริกต่อไปลงค่ะบรรเลงค่ะพริกนะคะ พริกกระเทียมไม่ต้องเผ็ดนะคะเพราะว่าเขาขมเขาเผ็ดเขาไม่ชอบรสเผ็ดเท่าไหร่นะคะขมนะคะเราเติมได้นะคะเอาแค่นั้นก่อนนะคะ เกลือค่ะเกลือใส่นะคะเกลือค่ะเกลือนะคะลงไปค่ะ นะคะแล้วก็เอากระชายลงไปเลยเนาะรวมๆเลยนะคะชอบกระชายเราต้องมีกระชายมาอันนี้ตะไคร้หนึ่งหัวนะคะ โอ้กระเด็นค่ะจากนั้นเราต้องกะปิค่ะกะปิเราเยอะนะคะนี่ค่ะเราต้องสองสูตรเลยนะโอเคสูตรอันนี้สูตรอร่อยทำกะปิน้ำพริกกะปิอร่อยแต่ยังไม่ได้ทำเลยนะเดี๋ยวรอสักพักรอเมนูต่อไปนะน้ำพริกกะปินะคะมันต้องมีสิ่งประกอบหลายๆอย่างใช่ไหมคะนะคะเราก็ใส่กะปิกุ้งนะคะอร่อยอร่อยนะการันตีเลยนะใครจะสั่งก็สั่งได้เลยจากพี่จงหอมหอมทุกท่านค่ะหอมโอเคนะคะโอเคไปคลุกต่อค่ะ สิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ หอมหัวแดงใส่นะ หอมหัวแดงใส่สักสองหัวนะเดี๋ยวเราเอาไปโรยตรงข้างในนู่นนะประมาณนี้ ใส่ค่ะจะโขลกทีเดียวนะโขลกทีเดียวนะหม้อเราก็ตั้งเนาะโอเคไปบรรเลงค่ะ บรรเลงค่ะ หอมหอมพี่น้อง โอ้ยหอม สูตรนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะ สหายเอาเองนะ เราแกงใส่แคบหมูแล้วตรงนั้น เรามีแคบหมูเราจะแกงใส่แคบหมูแล้วเนี่ย หอมค่ะเห็นไหมเครื่องแกงเห็นไหมคะเห็นแล้วเปล่าขยับกล้องนิดหนึ่งเนาะไม่เห็นใช่ไหม นี่เลยในครกค่ะในครกนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นนะเห็นชัดเจนนะคะกลิ่นหอมกระชายกระชายที่เป็นสมุนไพรที่ดึงดูดอาหารให้น่าทานนะเช่น กะทิน้ำแกงน้ำยากะทิเนาะหรือว่าแกงป่าหรือแกงไตปงไตปลาอะไรแกงอะไรที่ของภาคใต้นะเขาจะหอมก็จะเป็นนางเอกน้ำเลี้ยวมาเลยนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปพากันอยู่พี่น้องหลังจากละเอียดยิบแล้วนะไปเราไปใส่หม้อกันน้ำแกงได้เคี้ยวปัดเคี้ยวปัดเลย <coughs> ไปค่ะ โขลกพริกเอาลงเลยนะคะมาจากทางนี้ใช่ไหมคะผิดถูกขอโทษเด้อทุกท่านค่ะว้ายน้ำใบยะนาง สูตรลับเฉพาะไม่มีใครเหมือนเราไม่เหมือนใครเด้อครั้งแรกนะคะทุกท่านค่ะ แอดก็ไม่ลืมนะคะน้ำล้างครกต้องมีมาอันดับหนึ่งนะ หอมค่ะหอมพี่น้องเอ้ยไม่นึกไม่ฝันเทค่ะต้มลงไปเลยค่ะ ต้มค่ะ ล้างครกต่อ ล้างเก็บไปนะคะถ้าเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเราต้องเอาขี้เหล็กลงทันทีนะขี้เหล็กอ่อนค่ะ หัวข่านะคะเราเอาหัวข่าโยนไปแล้วนะคะนี่ค่ะ เขาเดือดได้ที่แล้วนะคะเดือดได้ที่แล้วจริงๆ แล้วก็เอานี่เลยเขาใส่เป็นขยุมเนาะนี่เลยค่ะปู่ย่าตาทวดเขาก็กินแบบนี้นะใส่ลงไปค่ะนี่เลยค่ะเป็นก้อนๆเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หลังจากเราต้มไว้เนาะแล้วก็มาทำเมนูนี้ต่อนะนี่ค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อ่อนๆยอดอ่อนๆค่ะอร่อยค่ะ แล้วเราก็ เมนูเราก็ตามติดมาด้วยนะ เดี๋ยวเราสักพักเนาะเราสักพักให้เขาเดือดนะคะให้เขาเดือดแล้วเราก็จะใส่ โอ้โหพี่น้อง เมนูแรกครั้งแรกของชีวิตนะคะ จับไม่จับเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้เขาหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้เด้อนะคะ เตาเราก็โอนเอ็นโอนเอ็นนะที่จริงเตามีหลายหลายอันนะที่เกียจออกมาค่ะทุกท่านค่ะที่เกียจยกไปยกมาเดี๋ยวฝนก็มาเนาะนะคะน้ำเขาก็จะเขียวเนาะประมาณนี้นะคะ ขี้เหล็กเราต้มมาแล้วเนาะ เราต้มมาเรียบร้อยนะคะตะไคร้เราก็ใส่โยนใส่แล้วนะคะ ผมปลาแหลมปลาแหลมโอเค ต่อไปเราจะปรุงรส ผงรสเกลือเราใส่ไปแล้วเนาะเราจะใส่ผงนัวนะคะผงนัวพอประมาณนะคะนี่ค่ะเขาขมเด้อเขาจะขมนิดๆแต่นะไม่ได้ขมมากนะโอ้โหพี่น้องเอ้ยเฮ้ยหิวข้าวแล้วอะลืมเสียบข้าวอีกแล้วเอาอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปเสียบข้าวอีกแล้ว นั่นเห็นไหมสุดท้ายก็สุดท้ายท้ายสุดเราก็ไม่เหลือแล้วค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ หมดเลยค่ะ สามเกลือใส่ลงไปเลยนะโอเค โอเค อย่าบอกให้เชียว หอมเร้าใจจริงๆ เขย่าขวดปลาร้าล้างลงไปนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยโอ้ยเนาะไปเดี๋ยวไปสักพัก โอ้ย เดี๋ยวก็ไม่ได้กินสักคำหรอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้อง เด้อ ครัวงุนเงียนงุนเงียนค่ะใช่ครัวมาตรฐานเด้อ อ่ะตามนี้นะเดี๋ยวก็เดือดละเดือดแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเดือดแล้ว เขากำลังเริ่มจะเดือดแล้วค่ะ เราก็ล้างอุปกรณ์เราเก็บนะ ล้างอุปกรณ์เข้าที่นะเราก็เดือดนะ โอเค ต่อไปเราใส่อะไรรู้ไหมทุกท่านคะรอนะคะรอสักแป๊บนึง เราไม่ต้องสับนะคะ
ไม่ต้องสับใส่โยนเป็นชิ้นๆเลยค่ะ มันจะได้ เห็นแบบจะๆชิ้นใหญ่ๆ ไปติดตามกันใกล้ๆ
โอเคค่ะ ทุ่มค่ะ เรียบร้อยนางเอกพระเอกลงแล้วนะคะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อร่อยมันจะอร่อยไม่อร่อยก็ตรงนี้แหละค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะแกงผักขี้เหล็กใส่แคบหมูนะคะ ของแม่นม ชีวิตเรียบง่ายนะคะ นี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ผักขี้เหล็กกับแคบหมู ลงตัวก็โอเคแล้วนะคะทุกท่านคะป้าเดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันค่ะ อย่างอร่อย โอ้ยคิดถึงพ่อ นี่ครั้งแรกนะคะ ใส่แคบหมูนะคะใส่แคบหมู เราไม่ต้องปิดฝานะไม่ปิดฝานะคะ เราเหลืออะไรเดี๋ยวก่อนเด้อ เราไม่มีต้นหอมเหมือนเขานะเราไม่มีนะ ลงตัวพี่น้องเอ้ย เผ็ดพอดีอ่ะเพราะเขาไม่ชอบเผ็ดเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ หัวหอมค่ะ ต้มให้เขาเปื่อยนะคะทุกท่านค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ แอดทำหั่นหัวหอมอยู่ค่ะ หั่นหัวหอมล้างหัวหอมอยู่นะคะ แป๊บแป๊บนะคะ กำลังจะไปแล้วค่ะ กำลังจะรี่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 เข้าไปที่หม้อแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดไปก่อนค่ะ ปุ๊ดปุ๊ดไปเลย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วแก้วตา มาแล้วค่ะ ป๊าด เดือดได้ที่เลยปะ โยนค่ะ โยนค่ะ โยน พอหอมสุกแล้วก็พอดีเลยค่ะ ยกลงพอดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เวอร์ชั่นวันนี้ก็ ending ไว้ตรงนี้นะคะ ครั้งแรกเด้อ แอดจะได้กินนะ แกงขี้เหล็กสูตรน้ำย่านางนะ ที่จริงปู่ย่าตาทวดเขาแกงใส่เนื้อเนาะ แกงใส่เนื้อกันแล้วกันเนาะ ก็มีหัวข่าหัวเข่อ นั่นเลย วันนั้นเห็นเขาที่นะ เขาแกงใส่หนังเนาะ หนังต้มแล้วอะ หนังวัว ตีนวัวตีนควายแหละ ป้าพี่น้อง ไม่ขมค่ะ โอ้ย น่าเกลียดมาก เอาทัพพีวาง ทางเหนือเรียกว่าปากเด้อ ปากเด้อ จะประมาณนี้เด้อ รอสักพักก็ โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ย หิว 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 หิวค่ะ หิวขนาด หิวแต๊ๆ อยากข้าวแต๊ๆ จะได้กิ๋นกี่โมงกี่ยาม ลำแต๊ๆ พี่น้อง ลำแต๊ๆ นี่บ่ได้อู้เล่นเด้อ ลำแต๊ๆ เจ้า ลำขนาด นั่นเลย แกงแบบนี้เด้อ แกงแบบครัวลูกทุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกับครัวลูกทุ่งเด้อ นี่ค่ะ มา เขาก็จะเริ่มเปื่อยแล้วนะเจ้า เริ่มจะได้กินแล้วนะเจ้า เอาเปื่อยแล้วค่ะ โอเคแล้วค่ะ อ่ะ แล้วเปิ้นก็สุกแล้วนะเจ้า โอ้ นัวขนาดเหมือนแกงบอนเลย อร่อย อร่อยเจ้า อร่อยเจ้า ด้วยกันเจ้าพี่น้องคะ กินแกงผักขี้เหล็กใส่แคบหมูกันเนอะเจ้า มาเจ้า หวัดดีเจ้า เชิญทุกท่านทุกคนเจ้า ดูเขาเดือด ดูเขาเดือดอย่างดุเดือดอย่างอร่อยอร่อย ฝีมือค่ะ ฝีมือค่ะ อันนี้คือฝีมือของคอยนะคะ ติดตามกันนะคะทุกท่านค่ะ ลมก็มาวอยๆ นะคะ ตอนนี้มีลมด้วยนะคะ ครัวลูกทุ่งมีลมด้วยนะคะ ดูไปตามๆ กันนะ ตักแล้วค่ะ แล้วก็ได้ที่นะคะ ตักค่ะ ตัก ตักใส่ถ้วยค่ะ หิวจัดแล้วนะคะ เวลานี้ หน้ามืดหมดแล้วนะคะ กินเสร็จก็สงสัยยังไม่ได้พักนะคะ คือผักฮี้หลังบ้านบานแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนจะมาทำกับข้าวตรงนี้ไปดูนะ ยังไม่ผลิอะนะ กินข้าวไม่ทันเสร็จน่าจะไม่ทันได้นั่งอะไร ไม่ได้นั่งทานเด้อ ไม่ได้เข้าห้องใครก็ขอโทษเด้อ ผักฮี้บานแล้วค่ะ ผักฮี้บานแล้วค่ะ รอบบ้านค่ะ ข้างๆ บ้านเองค่ะ เดี๋ยวกินแล้วก็จะลุกไปเอาเลยค่ะ ไม่ได้เข้าห้องใครก็กราบขอโทษขออภัยในระยะเวลาทีนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆ เที่ยงเศษๆ แค่นั้นเองนะทุกท่านค่ะ แอดก็แกงเสร็จแล้วเนาะ แกงเสร็จแล้วน่าจะ โอ้ย ลืมเสียบหม้อข้าว ก็มีข้าวเก่านะ ก็กินแบบข้าวเก่าๆ ไปเด้อ แบบติดก้นกระทะ เอ้ย ก้นหม้อนิดนึงนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ กินพออิ่มเนาะ เสร็จแล้วหายไปไหนไม่ได้เข้าห้องเพื่อนๆ นะ ติดตามดูนะคะ ว่าแอดทำอะไรอยู่ ทำไมมีภารกิจอะไรนักหนา แกงก็ต้องกิน กองทัพเดินด้วยท้องนะ เราก็ต้องทำกับข้าวกินเองนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวก็เก็บได้เวลาต้องเก็บนะคะ เพราะทิ้งไว้ไม่ได้นะ ทิ้งไว้ก็เวลาเขาไม่ให้นะคะ พอดีมัน ถ้ามันบานกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อ เขาก็ไม่กินกัน เขาก็ไม่นิยมกันนะคะ ลุงนานค่ะ เสียดายอยู่ใกล้ๆ เนาะ จะเด็ดส่งให้พี่โจ นี่ พอมาเห็นหน้าตาเขาเต็มๆ นะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ชวนให้หิวข้าวทันทีค่ะ ชวนให้หิวข้าว แต่ก็กินไม่ได้ เหนื่อย กินไม่ได้ไม่กี่คำหรอกทุกท่านคะ นี่แหละที่แอดบอกว่ามันเหนื่อย เหนื่อยแล้วกินไม่ค่อยอร่อยนะ ประมาณนี้เนาะ ก็แอดก็กังวลน่ะแหละ จะเก็บผักนั่นแหละ หลังบ้านนั่นแหละ อยู่ใกล้ๆ จะเก็บแจกพี่ๆ น้องๆ ที่ไม่เคยกินเนาะ เสียดายเนาะ อยู่ใกล้ๆ กันน่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมากดไลค์กดซับสไครบ์ให้นะคะ ไปดูกันค่ะ
พี่น้องเข้าใจ๋เว้ยๆ ลำแต๊ลำว่า โอ้ย ลำพี่น้อง กิ๋นข้าวได้หลายเน่อวันนี้นะ ครั้งแรกเน่อ กิ๋นใส่แก๋งย่านางอะนะ แก๋งผักขี้เหล็ก ใส่ใบย่านางเจ้า มาเจ้านะ มีหัวข่าตวยเน่อ มาเจ้า ตวยกั๋นค่ะ กิ๋นกำใหญ่ๆ ยั่วๆ นะเจ้า มาเจ้า กิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า มาค่ะ มาค่ะ ลำๆ เจ้า มันเป๋นอย่างตี้ลงตั๋วเลยอะ หอมหัวข่า โอ้ ลำ ลำเจ้า มาค่ะพี่จง มาค่ะทุกท่านค่ะ ทุกท่านทุกคน ยายทวด น้องวี ทุกคน น้องแมว มาค่ะ ทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ ลำ น้องวันมาเด้อ มาเจ้า มาเจ้าทุกคนที่แวะเข้ามาเด้อ วีโอมาเด้อ แกงเหมือนบ้านหนูไหมนะ หยุดไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่ค่ะ กินแบบเนิบๆ ไปนะคะ ขอกินให้อร่อยก่อนนะคะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ แคบหมูก็มียั่วๆ นู่นน่ะนะ มาค่ะ น้ำพริกตาแดงไข่ต้มนะคะ
กันเจ้า มาเน่อ มาเน่อ ข้าเจ้าขอนั่งกิ๋นก่อนเน่อเจ้า ไปก่อนเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า เจอกัน EP หน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอกำลังใจ๋หน้อยนึ่งเจ้า กดไลก์ กดซับสไครบ์หื้อนะเจ้า ขอบคุณเจ้า โชคดีมีชัยเจ้า สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง กึ๊ดหวังสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประก๋าน บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า